เบิ่งค่ะ ตื่นเช้ามามื้อนี้ ทางย่าง เครื่องหัวเข่ายายเจิมเลยค่ะ ลมก็แฮงไฟฟ้าก็ดับค่ะทุกคน โอ้ย ทุกคนนะคะ มันเป็นไอ้ไอ้เป็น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 พายุหิมะค่ะทุกคน เป็นพายุหิมะยายเจิมก็ว่าตุพาทุกคนไปเล่นไปเล่นบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ามันลมแรงมากเลยพู้นน่ะ เป็นแบบว่าไอ้ มันเป็นไอ้ หิมะอันแบบว่า อย่างหนักเลยค่ะทุกคน ต้นไม้ก็ล้มก็เอ็นไฟฟ้าก็ดับ เมื่อคืนนี้ดับไป ตั้งว่าสามชั่วโมงค่ะ ตื่นขึ้นมายายเจิมตื่นขึ้นมาตีหนึ่งแล้วว่าเห็นไฟฟ้ากลับคืนมา โอ้ยยายเจิมไปพาไปเล่นบ่ได้เด้อค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ เบิ่งวิวงามๆไปเด้อค่ะ พาทุกคนมาจับเบิ่งดู โอ้ยมันเป็นหิมะแบบเปียกๆเลยน่ะค่ะ ทุกคน อืม แต่เล่นบ่ได้ค่ะ อยากแล่นเล่นนี่ ถ้าลมแรงเนาะค่ะเนาะ ถ้าลมบ่แรงยายเจิมสิพาทุกคนไปแล่นเล่นอยู่ค่ะ ถ่ายคลิปรัวๆไปให้ทุกคนเบิ่งเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตก็สิไอ้ช้าแหน่ก็ท่าเบิ่งไปเด้อมื้อใดยายเจิมเอาลงให้เบิ่งก็ได้ อยากถ่ายก็หิมะค่ะทุกคน ฮะได้ยืนถ่ายหน่อยๆก็เอาดอกเอา พู้นน่ะ มันออกไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่า ลมมันแรงน่ะแหมค่ะ เดี๋ยวถ้าลมบ่แรงค่อยสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเด้อค่ะ เห็นใน หน้าจักหน่อยก่อนน่ะเห็นบ่ทุกคน มาเยอะแล้วนะคะ เจิม ก็คนมักหิมะเนาะค่ะ เห็นก็ฟ้าวไอ้มาถ่ายทุกคนเบิ่งเลยค่ะ โอ้ยลมมาแรงแล้วค่ะ เอา รถไถพระเอกงามบ่ค่ะทุกคน หิมะคุ้มนั่นแหม ตกบ่หยุดเลยค่ะ พาทุกคนออกไปเล่นบ่ได้ดอกลมแรงคักโพด เบิ่งอยู่ในบ้านนี่ล่ะ เปิดหน้าต่างถ่ายอยู่นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดดอก ถ่ายแต่หิมะให้หลายทุกคนเบิ่ง มีแนวเฮ็ดอยู่ค่ะ ยายเจิมสิพาทุกคนจัดต้นคริสต์มาส เบิ่งดูพุ่นน่ะเม็ดใหญ่ใหญ่หิมะ รถไถพระเอก เดี๋ยวเราก็จะไปกวาดหิมะไอ้เจิมไปถ่ายเบิ่งอยู่ค่ะ ได้เวลาจัดต้นคริสต์มาสแล้วค่ะ นี่ค่ะแนวสิเอาแขวนในต้นคริสต์มาสเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย นี่ค่ะต้นคริสต์มาส โค้งมาทางนี้ มาจัดต้นคริสต์มาสใช้กันค่ะมื้อนี้สิตัดต้นจัดต้นคริสต์มาสแล้วเด้อค่ะ จัดต้นคริสต์มาสก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสนะคะ มาค่ะมาจัดซอยกันเลยค่ะ เทสก่อนทุกคน เทสละติใส่ไฟน่ะนะ มันสิเหลี่ยมตาวะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไฟออกดูค่ะ เราลองดูสิ ใส่ตรงนี้นะ ปิดไฟก่อนค่ะ ปิดไฟก่อนแล้วมันเหลี่ยมตา What I can take off the
Va? Det känns som vi skulle flytta. Jag går den.
อืมโอเคสกรูแล้วเนี่ยเอาพระเอกปิดแล้ว เห็นพระเอกน้อยนึงค่ะทุกคน นั่นค่ะปิดไฟแล้วค่อยบ่เหลี่ยมตา ใส่รูปอันนี้ต่อ ได้นี่มันบอก ก็จะเห็นได้เจมจักหน่อยเนาะค่ะ เธอมีเดี๋ยวค่อยติด ค่อยแฟนขึ้นไป สีแดงใช่ไหมคะทุกคน นี่ดูกันนี้พร้อม นี่มีสีนี้พร้อมค่ะ สีทอง สีทองแขนให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เฮ็ดทั้งนี้แหละมันจะได้เห็นเพราะว่าโค้งไปนั่นเดี๋ยวยายเจิมก็ค่อยจะจะเฮ็ดไปอีกค่ะเอาใส่อันนี้ ซึ่งน้ำค่ะ
Jag är ute och skottar snö. Ta den skogsvagnen.
อืมพระเอกบอกว่าเราสิไปไอ้อันไปกวดหิมะกดเสนอว่าซั่นแล้วว่าเออไปโลดพระเอกเดี๋ยวกันจะไปถ่าย
Inte imorgon.
เดี๋ยวฉันจะไปถ่ายคลิปดอกทุกคนเบิ่งไกลๆน้ำค่ะนี่มีรูปอันนี้น้ำเห็นบ่ค่ะเป็นดาวเป็นรูปหัวใจด้วยแล้วก็จะไปแขวนให้ทุกคนดูจัดต้นคริสต์มาสกันแล้วล่ะค่ะทุกคนงามบ่ค่ะมีส่ำนี้ล่ะบ่อยมีรูปอันนี้หลายดอกจัดไปค่ะจัดไปเพราะเป็นไอ้เป็นพิธีบ่มีไอ้แบบว่าบ่มีหยังหลายดอกค่ะเนี่ยของขวัญก็มีสามอันของขวัญนี่เพิ่นไอ้ไอ้พี่สะใภ้เพิ่นเอามาให้ก่อนแล้วก็เลยมาใส่ไว้ข้างล่างนี่ค่ะนี่ก็ซานตาตัวใหญ่เดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวตัวก่อนค่ะนี่ค่ะต้นคริสต์มาสยายเจิมจัดเองค่ะแต่พระเอกเราติดไฟให้อยู่ค่ะทุกคนนี่หัวใจมามาเบิ่งใกล้ๆค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดนจัดต้นคริสต์มาสให้ทุกคนดูเสร็จแล้วค่ะหิมะก็ถ่ายเบิ่งแล้วตอนนี้ข้างนอกนี่ตกเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าลมแห้งเดี๋ยวมื้ออื่นจะสิออกไปถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเด้อค่ะมื้อนี้จัดต้นคริสต์มาสแล้วก็ถ่ายเบิ่งนิดๆหน่อยๆอันก็บ่ได้ไอ้มีหยังมาให้กินดอกมื้อนี้มีแต่เอาดอกไม้มาตั้งเป็นในอันเพราะว่ามีสีสันแน่นะแต่ต้นไม้มันไม่มีดอกมีแต่ใบอันนี้ก็ส้มผลไม้ที่กินทุกวันนั่นแหละค่ะนี่ค่ะแอปเปิลส้มนี่ก็มาอ่างคือเก่าเพราะว่านางให้มีสีสันนำมันนะคะนี่แหละค่ะทุกคนสไตล์ยายเจิมทุกคนรู้อยู่ เอฟ ซี ทุกคนหูอยู่ดอกค่ะแม่นบ่ค่ะ เฮ็ดไปแต่ละ มีหมู่มีพวกไปซั่นล่ะ บ่มีคนเบิ่งหลายก็เฮ็ดไปเอาลงไปเอาลงซุมื้อมื้อละคลิปไปค่ะกิจวัตรประจำวันของยายเจิ้มแม่นบ่ค่ะเพราะว่าได้เฮ็ดแล้วเอาลงไป เพราะว่ามีคลิปลงไปซุมื้อ เอฟ ซี เพิ่นก็ท่าเบิ่งแม่นบ่ค่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งประจำนะคะเพิ่นสิบ่เห็นยายเจิ้มเอาลงคลิปว่าหายไปไสน้อมื้อนี้บ่สบายบ่น้อก็สิคิดนำแม่นบ่ค่ะ อ่าบ่มีหยังเว้าดอก เดี๋ยวก็สิจัดต้นคริสต์มาสแล้วก็สิมีจัดกิจวัตรประจำวันก็จัดคนยศที่จัดต้นคริสต์มาสแล้วก็ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ ไอ้ ไอ้มื้ออันที่กินเลี้ยงคริสต์มาสน่ะบ่รู้ว่าสิกินมื้อใดบุเพราะว่าปู่กับย่าเพิ่นสิไปกินบ้านเพิ่นแต่หาเฮ็ดไอ้ อาหารคริสต์มาสมื้อใดก็สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ อันคลิปก็ มีแค่นี้ล่ะ ก็ขอให้ทุกคนในใกล้ปีใหม่แล้วก็ ให้ รวยๆปังๆนะคะ เฮงๆนะคะสุขภาพนี่มากก่อนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันก็ว่าอวยพรตอนนี้ก็อวยพรไปเรื่อยๆแล้วมันก็สิใกล้ฮอดปีใหม่แล้วแม่นบ่คะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ถ้ามักอีเจิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.